เรื่องจริง Night Life นำเสนอโดย สกอตรังนกแท้ Royal Gold ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ใช้เวลายามดึกด้วยกันที่เรื่องจริง Night Life มาคุยกันต่อกับพี่ชายของผมพี่จิ๊บนั่นเองครับอีกหนึ่งคำถามครับอยู่ๆกันไปเดี๋ยวก็รักกันเองมีจริงหรือเปล่า
ครับผม ก็มีและไม่มี
คนสองคน
มีและไม่มี
ไม่ได้รักกันตอนแรก
ครับครับ
อยู่ๆกันไปเดี๋ยวรักกันเอง
เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเกิดความผูกพันมันเกิดการมองกันและกันในอีกมิติหนึ่งนะสมมุติว่าเอาเรื่องผมเจอผู้หญิงคนนึงตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พออยู่กันไปกันมาแล้วเราเริ่มเห็นความดีงามของเขาเห็นความตลกเห็นความแสบเห็นความน่ารัก
อืม อืม อืม
เห็นความ creativity ของเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนความรู้สึกเราจาก first impression ได้เสมอ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามันเป็นตัวช่วยหรือก็สามารถทำให้เราเปลี่ยนจาก first impression ที่ impressive กลายเป็นผิดหวังก็ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นไอการเปลี่ยนความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เราไม่ได้มีความรู้สึกที่มั่นคงอย่างที่เราคิดนะ เราโดนอิทธิพลอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกได้ง่ายมาก
อืม
เพราะฉะนั้นไอการที่เราเรียนรู้เรื่องพวกนี้มันก็สามารถที่เราจะสร้างอิทธิพลทำให้คนชอบเราหรือทำให้คนไม่ชอบเราก็ได้ครับเพราะฉะนั้นการอยู่กันไปแล้วรักกันมีทางเป็นไปได้ฮะ
อ๋อ
100%
โอเคหนึ่งคำถามอันนี้ไม่จากทางบ้านนะจากผมเองนี่แหละจากผมเองเลย
ครับ ได้ <laughs> จริงเหรอ
พี่จิ๊บคิดว่าโซเชียลมีเดียทำให้คนนอกใจแฟนหรือภรรยามากกว่าหรือกลัวแฟนหรือภรรยามากขึ้นและไม่กล้านอกใจยกตัวอย่าง ถ้าเป็นสมัยก่อนเราไปเที่ยวกัน
ไม่มีนะ ไม่มีโซเชียลมีเดีย
ครับผม
แหมนี่ก็ขำเร็วเกิน
สมัยก่อนพี่จิ๊บกับผมไป
ครับ
RCA
ครับ
มันไม่มี FaceTime ที่เราบอกว่าเราหลับแล้ว
อืม
แต่ถ้าเขา FaceTime มา
อืม
สมมุติถ้าสมัยก่อนมี
อืม
ผมจะไม่กล้า
เออ
ผมก็จะไม่ไป
ครับ
ก็ทำให้ความรักของเรามันแน่นแฟ้นขึ้น
อ่า
หรืออย่างที่ผมบอกว่าโซเชียลมีเดียผู้หญิงลงชุดว่ายน้ำลงบิกินี่ตลอดเวลาทำให้คนจิตใจอ่ะ
อืม ครับ
มันสั่นคลอนมาตลอดใช่
โอนเองอ่ะส่วนคอนใช่ผมมองแบบนี้แล้วกันอ่ะสะท้อนกลับไปในเรื่องของคุณก็ได้ <laughs> คุณเจอคุณภรรยาแล้วเนี่ย มีโซเชียลหรือไม่มีโซเชียลคุณก็รักแฟนคุณเท่าเดิมป่ะ
อืม
มันไม่เกี่ยวแต่มันเกี่ยวในช่วงเวลาที่เรายังไม่เจอใครมากกว่า
อืม
ในช่วงเวลาที่เรายังไม่พบรักที่แท้จริงในช่วงเวลาที่เรายังไม่มั่นคงกับตัวเอง
อืม
แน่นอนเราใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ดีมาก
ถูกต้องครับ
แต่ในเวลาเดียวกันแน่แต่มันก็สามารถทำลายเราได้เหมือนกันแต่ช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ผู้ชายกำลัง เรียนรู้ชีวิตกำลังเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์อยู่ถามว่าเราใช้โซเชียลมีเดียในการจีบคนมากขึ้นไหมโอ้โหดีมากเลย <laughs> ถูกไหมเมื่อก่อนเลยต้องไปเจอในสถานที่ต่างๆไม่ต้องขอเบอร์แค่แบบเท็กซ์ไปเจอกันแปลกหน้าแค่ดูโปรไฟล์ปุ๊บถือว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ดีแต่ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายที่เจอความรักที่แท้จริงแล้วตัดสินใจที่อยู่เป็นครอบครัวมันคนละเรื่องกัน
ไม่ต้องขอเบอร์ด้วย เมื่อสักครู่นี้พี่จิ๊บให้คำแนะนำกับเคสต่างๆที่สมมติขึ้นมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้มาฟังเรื่องราวจริงๆจากการทำงานในฐานะไลฟ์โค้ชของพี่จิ๊บกันบ้าง เคสที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่เคยทำมา8 ปี แล้วให้คำแนะนำยังไง
มันไม่มีอันไหนที่สุดนะพีเคเพราะว่าเหมือนกับสิ่งที่ผมตั้งใจที่จะทำหลักของไลฟ์โค้ชคือทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วจิตใจเขาต้องสูงขึ้นด้วย
อืม
เพราะถ้าจิตใจเขาต่ำ ผมไม่ไปตรงนั้น
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ชอบตรงนั้นอยู่ดี ผมต้องการให้เขาได้เป้าหมายแล้วทำให้จิตใจเขาดีขึ้น ซึ่งประทับใจในเคสไหนส่วนใหญ่ ผมชอบเคสที่ซึ่งมันมีหลายเคสมากทำให้ครอบครัวเขากลับมารักกันเพราะว่า นอกจากทำให้คนสองคนรักกันมีจิตใจที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยคนที่มีส่วนอยู่ในครอบครัวคือลูกเนี่ยโทษฮะไม่ซวยด้วย
อืม
พอพ่อแม่ไม่เข้าใจแยกกันลูกมันนั่งมองซ้ายมองขวาแล้วกูล่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคราวนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่รักกันลูกไม่มีปัญหาลูกได้เห็นตัวอย่างความรักของคุณพ่อคุณแม่ที่ดีเมื่อลูกเติบโตไปต่อเขาจะแข็งแรงเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องความรักเพราะเขาเห็นตัวอย่างที่ดี แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าครอบครัวที่ผมต้องช่วยให้ได้คือครอบครัวลักษณะนี้ผมมองว่า มันเป็นแรงกระเพื่อมที่มีประโยชน์กับสังคมที่สุด
ครับพี่
ครับผม
เคสที่ยากที่สุด
เคสที่ยากที่สุด <laughs> ส่วนใหญ่ทุกเคสที่ยากคือ ไม่ทำตามบอก
ไม่ทำ หมายถึงคนที่มาปรึกษา
ใช่ครับใช่
เราแนะนำไปเขาไม่ทำ
เช่น เคสเนี้ย เราต้องขอโทษนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นปัญหาในครอบครัวแล้วมันมีอะไรบางอย่างติดอยู่ในใจเขาแล้วน่าจะติดเรื่องเนี้ย
อืม
ถ้าคุณไปขอโทษเรื่องเนี้ย ทุกอย่างมันจะปลดล็อกเลย
อืม
แต่ไม่ทำไงไม่ทำเกิดจากอะไรเกิดจากอีโก้เกิดจากตัวตนเกิดจาก ความเชื่อผิดๆในอดีตก็ได้ฮะเช่นเป็นผู้หญิงสมมตินะฮะบางเคสผมยกตัวอย่างให้เฉยๆเป็นผู้หญิง เขาต้องให้เราทุกอย่างที่เราต้องการสิคะเราเกิดมาเป็นผู้หญิงเราต้องมีคุณค่าเขาต้องประเคนทุกอย่างให้เราอ่ะมันต้องเป็นอย่างนั้น ความเชื่
อืม
อแบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาที่เขาเจออ่ะนั่นแปลว่าการที่เขาควรจะได้สิ่งแบบนั้นเขาต้องขอโทษทำไมอ่ะ
อืม
ก็คุณสัญญากับเราแล้วว่าเราจะเป็นคนรักของคุณทำไมเราต้องขอโทษอะไรเงี้ย มันจะไปหนักแบบนั้นนะฮะอันนั้นที่ยากคราวนี้
อืม
มันไม่ใช่ยากใน solution มันไม่ใช่ยากในทางแก้แต่มันยากตรงที่ว่าเขาไม่ยอม accept
อืม
ความจริงหรือเปิดใจที่จะทำในทางที่มันถูกต้อง
ครับพี่ เอออย่างนี้พี่เคยเจอเคสไหนที่แบบพี่นั่งฟังแล้วอึ้งไหม
มีนะแต่มันเป็นการอึ้งแบบอึ้งว่า มันเกิดขึ้นขนาดนั้นได้ยังไงเช่นผู้หญิง นอกใจเสร็จไปมีอะไรกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วผู้ชายคนนี้ทิ้ง แล้วผู้ชายที่เป็นสามีก็รู้และเขาก็ไปนอกอีกไปท้องเสร็จผู้ชายคนนี้ก็รู้แล้วผู้หญิงก็เอาลูกมาเลี้ยงคือความอึ้งเพราะว่ามันวุ่นวายไปหมดเลย
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ยังกลับมาอยู่กับคนเดิม
คนใหม่ คนนี้เริ่มไม่มีคนใหม่
อ่ะเดี๋ยวก่อน A เอา A กับ B ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายสามี
อ่ะ A
เอคือสามีแล้วก็ภรรยา
B ผู้หญิงครับ
นอกใจไปมีท้องไปอะไรต่างๆคราวนี้ภรรยาก็สามารถก็กลับมาคุยกับคนนี้ได้เพราะคนนี้รัก
อ่า
โดนผู้ชายคนนี้ทิ้งมาอันนี้ก็กลับมาอันนี้ก็รับ
อ่า
แต่พอวันหนึ่งอันนี้จะเริ่มสามีเริ่มมีคนอื่นอันนี้เจ็บปวด
อ่า
จะไปแย่งสามีกลับอะไรเงี้ย
อ่า
พอเข้าใจไหมคราวนี้ ที่ผมอึ้งเพราะว่าเหมือนกับเมื่อเราไม่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ เมื่อเราไม่เข้าใจกระบวนการคิดหรือพฤติกรรมของมนุษย์ เราจะไปตามอารมณ์ อารมณ์รัก อารมณ์หลง พาเราไปถึงไหนในตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วความหลงก็สามารถพาให้เราเนี่ยไปทำร้ายคนที่เขารักเรา จนวันวันหนึ่งคนที่รักเราเริ่มเจ็บปวดต้องการหาผู้ตัวช่วย ความหลงก็จะพาให้เราไปทำให้เขากลับมาคือมันมั่วซั่วไปหมด
อืม
ผมเลยรู้สึกแบบ love หรือ relationship education มันจำเป็นแล้วในยุคนี้
อืม
เพราะถ้าไม่เรียนรู้กันสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มนุษย์เราจะเอาความเชื่อที่ผิด ไปสร้างความคิดที่ผิด สร้างอารมณ์ที่ผิด ขับเคลื่อนชีวิตจนแก่
อืม
แล้วเราจะไปมีชีวิตที่สงบสุขได้ยังไง ถูกไหมถ้าใช้ pattern เดิม ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมี pattern ใหม่ที่เราเรียนรู้และสามารถทำให้เรามีความรักอย่างที่เราต้องการได้เสมอ เพราะความรักเป็นสิ่งจำเป็นนะ มีคนเคยบอกผมว่าโค้ชก็อยู่คนเดียวไปหมดเรื่องไม่เดี่ยววะรวยๆสวยๆมีคุณค่าอะไรเงี้ยแค่อยากจะบอกว่ามันดีกว่าไหมฮะถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกดีกับชีวิต ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้งานได้เงินสุขภาพแข็งแรง แล้วเรามีใครสักคนที่แชร์ ความรักมันจะ maximize emotion คือมันจะขยาย emotion ของเรากว้างขึ้น
อืม
ถ้าเราไม่มีความรักหรือเราไม่มีคู่มันก็เหลือแค่เนี้ย
อืม
ผมได้รถคันใหม่มากูจะไปโชว์ใครอ่ะ
อืม
<laughs> ผมเพิ่งบ้ามอไซค์อ่ะผมขี่มอไซค์เป็นอ่ะคนรักผมนั่งเชียร์อยู่ข้างสนามตอนที่ผมไปเรียนอ่ะผมรู้สึกแบบโคตรอบอุ่นอ่ะ
อ๋อ
แต่ในเวลาเดียวกันถ้าผมไม่มีเขาเนี่ยผมจะซื้อมอไซค์กระดาษผมจะฝึกก็ได้แต่ก็ฝึกคนเดียว ชีวิตมัน
ไม่เติม
น่าอยู่น้อยลงอ่ะเออมันไม่เติมมันไม่ fulfill ถูก
ไม่เติมเต็ม ไม่เติมเต็ม ส่วนใหญ่คนที่มาปรึกษาพี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ครับ ผู้หญิงเกือบ100%
เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ตอนนี้เริ่มมีผู้ชายแล้ว เพราะว่า
อืม
principle ที่ผมสอนตอนนี้มันคือมัน life อะมันไม่ใช่ แบบเป็นผู้หญิงเข้าใจผู้ชายอย่างเดียวมันเป็นชีวิตอะครับ
ครับพี่ อืมอายุประมาณเท่าไหร่พี่ผู้หญิงกลุ่มนี้
จริง ๆ ที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 20 เป็นต้น follower เนี่ยมีเด็ก เยอะแต่คนที่เข้ามาใช้บริการ
อืม
มาขอคำปรึกษานี่น่าจะสตาร์ทสัก 26 27
อืม
เพราะว่าต้องทำงานแล้ว
พี่ว่าสาเหตุที่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเพราะผู้ชายอีโก้สูงไหม
ผู้ชายเราอะพีเคก็รู้เวลาเรานั่งอยู่ด้วยกันเราคุยเรื่องอะไร
ผู้หญิง
ผู้หญิงแต่ผู้หญิงแบบโม้นะ เราไม่เคยพีเค แฟนไม่รักกูเลยว่ะ
เออ
ทำไงดีวะ
อืม
รู้สึกน้อยใจ เราไม่ทำงั้นไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีโอ๊ยเป็นไงโอ๊ยสบายพี่เอาอยู่ไม่ต้องห่วง พี่แบบไม่อยากคุยเรื่องนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเราไม่ได้ถูกสอนให้แบบ
เออ
reach out แล้วขอความช่วยเหลือ
อืม
เราถูกสอนให้แบบต้องทำเองต้องจัดการเอง
อืม
ถูกไหมเราเป็นลูกผู้ชายอ่ะขนาดเป็นพี่คนโต เรายังต้องถูกสอนว่าอย่าร้องไห้เดี๋ยวอายน้องเขาอะไรเงี้ย
อื
เออหรือเป็นหัวหน้าต้องจัดการให้อยู่แล้วเป็นผู้ชาย
ม
แต่ผู้หญิงเขาคุยได้ทั่วโลกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของเรานี่คือเพื่อนเขาก็รู้ด้วย ใช่ไหมแต่เราอะเราไม่ได้ถูก train มาแบบนั้นมากกว่า
ครับพี่ส่วนใหญ่คนที่มาปรึกษาพี่เรื่องความรักอย่างเดียวเลยเหรอ
มี เรื่องความรักนำใช่ฮะหลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็รองลงมาจะเป็นเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องการทำงาน
เอาการทำงานอันดับ 3รักก่อน
ใช่ใช่ ใช่
ครอบครัว
ครอบครัวและการทำงานคราวนี้ที่คนเดียวกันนะการที่รักนำเนี่ยเพราะว่าเหมือนความรักมันเป็นพลังงานที่มีผลต่ออารมณ์มนุษย์มากที่สุด
ครับพี่
รองลงมาก็เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว น้อยที่สุดก็คือเรื่องเงินเรื่องงาน
อืม
ซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ซึ่งลำดับที่เขามาปรึกษามันจะเป็นออเดอร์แบบเนี้ย
แต่ละเคสนี่พี่ให้เวลาในการปรึกษาเนี่ยนานเท่าไหร่พี่ต่อครั้ง
ในการโทรศัพท์เนี่ยไม่
อ๋อพี่โทรคุยกันเหรอ
โทรคุยฮะโทรคุยคือ service ของผมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นโทรคุยวิดีโอคอล
อืม
เมื่อก่อนมีเจอตัวแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเพราะว่าแบบมันไม่จำเป็นละ แล้วก็มีการเรียนสัมมนาคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆทั้งหมดฮะแต่ว่า ผมสตาร์ทจากการโทรศัพท์ก่อนตอนนี้ ถ้าหนึ่งเคสมันจะคุยจริงๆมัน ผมสามารถจบได้ภายใน1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะอันนี้ถือว่านานที่สุดแล้วนะแต่จริงๆมันก็ประมาณ45นาทีชั่วโมงนึงก็หมดละ
อืม แล้วกี่ครั้งอะพี่
แล้วแต่ฮะสมมุติในแพ็คที่ทำเนี่ยมันคือ2ครั้ง
อืม
ครั้งแรกพูดถึงเรื่องประเด็นครั้งที่2เป็นการ follow up แต่ว่ามันก็มีแบบ service แบบว่าทั้งปีก็มีทั้งปีนี่คือ ผมตั้งเขาเรียกว่าคอร์สเป็น one year ใช่ไหม one year ข้อดีคือผมได้เห็นชีวิตมนุษย์เป็นกราฟอะ
อืม
แล้วผมเห็นเลยว่าตรงไหนเนี่ยที่มันพาเขาลงผมดันเขาขึ้น
อืม
ผมเห็นว่าพฤติกรรมตรงไหนที่ต้องเอาออกด่วนแล้วเพิ่มพฤติกรรมไหนเข้าไปเพราะ1ปีเราสามารถเห็นมนุษย์ ได้หมด pattern แล้วล่ะผมว่าการที่จะช่วยพัฒนาเขาอะมันเป็น เส้นทางเนี้ยที่มันจะครอบคลุมที่สุด
ผู้ชมครับแต่ละเคสเนี่ยจะบอกว่าน่าสนใจนั้นเลยนะพูดคุยถึงเรื่องการทำงานของโค้ชเจฟกันไปแล้วช่วงนี้ขอย้อนไปคุยเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่า
ดี
<laughs> อย่างที่พูดไปตอนต้นรายการพี่ชีวิตสุดขีดของพี่สมัยก่อนพวกเราเนี่ย
ครับ ยุคเราเลยนะ
ที่ ยุคเราเนี่ยแหละเพลย์บอยตัวพ่อเราเลิกยึดติดกับคำนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเริ่มรู้สึกว่ามัน negative อะคือยุคเราอะมันไม่ negative เลย
มันเท่
มันเท่ แต่ตอนหลังอะคือแบบผมเริ่มมาเห็นปัญญาของชีวิตว่าเวลาสุภาพสตรีมองว่าผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพย์บอยอะ
อืม
เขาจะรู้สึกว่าแหมคนนี้เพย์บอยเลยนะไม่ธรรมดานะร้ายนะเราอะไรเงี้ยแต่มันขาดความน่าเชื่อถือไง
อืม
มันขาดความปลอดภัยถ้าเขาจะต้องใช้ชีวิตกับคนที่มองว่าตัวเองเป็นเพย์บอยซึ่งในความสัมพันธ์เมื่อเขารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือขาดความน่าเชื่อถือเขาก็จะมีกำแพงทุกอย่างที่เราพูดเขาก็จะฟังครึ่งหนึ่งแล้วก็ ไม่ฟังอีกครึ่งหนึ่งอ่ะหรือกล่าวหาเราโดยที่บางทีมันยังไม่เกิดเรื่องอะไรเลยเพราะว่าความน่าเชื่อถือของเราต่ำผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไอ้คำว่า
ครับ
Playboy นี่มันไม่ใช่แล้ว
อืม
มันเคยแบบเป็นคำที่สังคมมองว่ามันเท่แต่สุดท้ายในเรื่องจริงมันมีปัญหากับการใช้ชีวิตจริงๆกับคนที่โดนเรียกว่า
อืม
Playboy อะครับ
อืม
ก็เลยเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่
พี่แนะนำแสงสว่างให้กับ ลูกค้าจะขอเรียกลูกค้าก็ได้หรือว่าคนที่มาปรึกษาเรา
ได้ ครับผม
สำหรับตัวพี่เองจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เกิดขึ้นเมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วช่วงหลังจากผม พีคในวงการอ่ะ
อืม
พอพีคเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นมันก็มีปัญหาชีวิตเรื่องความรักนี่แหละหลักๆก็คือความรักผมก็ไม่รู้จะไปไงต่อเว้ย ก็เมาหัวเทน้ำวันๆไม่คิดอะไรงานการช่างแบบว่าในวันนั้นเราเข้าใจว่าชีวิตเราอ่ะบุญมันเริ่มสนองเราไง <laughs> เราอยู่ในวงการโดยที่แบบทำไมเงินมันง่ายอย่างนี้เราก็คิดว่า
อืม
ชีวิตมันจะดีไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะปรากฏพอถึงวิกฤตในความคิดของตัวเองแล้วเราเลือกที่จะไม่ทำงานทุกอย่างก็จมดิ่งแบบดิ่งจริงๆอ่ะพี่เคแล้วดิ่งในระดับที่แบบว่าไม่มีเงินเลยอ่ะ
จากมีเงินเป็นล้นมือเลย
คือเงินแบบจากมีเยอะแยะไปหมดจนงานไม่มีเริ่มเป็นแบบขายของอะไรต่างๆใช้จนแบบเงินไปหมดตัวนะ
อืม
แต่ชื่อเสียงยังอยู่เนี่ยอันนี้แสบสุด <laughs> เก็ตไหมเราอะพยายามจะทำให้คนรู้จักเรามีเฟมมีชื่อเสียงเราได้ชื่อเสียงมาเงินมาแต่เงินเราบริหารไม่ดีมันไปหมดชื่อเสียงมันไม่ไปด้วย
อยู่ใช่ชื่อยังอยู่พี่
แปลว่ามันมีช็อตแบบที่ผมขึ้นรถเมล์คนขอถ่ายรูปอะแล้วผมสะเทือนใจอะ
เหรอ
ใช่พี่เคแบบตอนนั้นผมต้องขึ้นรถเมล์ต้องนั่งรถตู้แล้วคนจำได้พอคนจำได้เสร็จผมก็เริ่มแบบโอ้โหเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าแบบชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่ว่ะ
อืม
คราวนี้เมื่อมันตกต่ำถึงจุดนั้นน่ะเราก็คิดเป็นเกมว่าสมมติ เดี๋ยวตอนเนี้ยใครก็ช่วยเราไม่ได้ละ
อืม
แต่เรามีเงินอยู่หลักร้อยเนี่ยเราจะอยู่ได้กี่วันวะ แล้วเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไงวะที่ต้องซื้อข้าวค่าเดินทางแล้วทำงานให้ได้เงินเพิ่ม pattern มันคืออะไรวะ
อืม
แล้วเราก็แกะ pattern นั้นพอแกะ pattern นั้นเราทำ pattern นั้นซ้ำซ้ำปรากฏมันก็อยู่ได้
อืม
แล้วเราก็ได้ new pattern เพื่อจะหา opportunity ใหม่ขึ้นมาเหมือนมันเป็นเกมเลยฮะพอเกมวันนั้นมันเริ่มเกมมันเริ่มแบบเหมือนเป็น survivor เกมคือกูต้องเอาตัวรอดให้ได้มิฉะนั้นไม่มีใครช่วยกูเนี่ย
ครับ
มันเกิดไฟอย่างรุนแรงว่าเราจะทำทุกอย่างให้มันเป๊ะแล้วพอมันเริ่มเกิด
อืม
possibility คือความเป็นไปได้เกิดขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยผมเลยเห็นหนทางว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่ามันเพียงแค่เราไม่ได้โฟกัสมาก่อนแค่นั้นเองอะไรเงี้ยก็เลยรอดมาได้ครับ
อืม เข้าใจว่าตรงเนี้ยคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยไหมพี่
จุดนั้นคือจุดเปลี่ยนเลยแล้วก็จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง ก็คือ ตอนที่เรากำลังพยายามอยู่เนี่ยจิตใจมันรุ่มร้อนนะ แต่สิ่งที่มันช่วยผมในตอนนั้นก็คือธรรมะผมได้ไปปฏิบัติธรรมแต่เป็นลักษณะของแบบ เหมือนพุทธศาสนาพุทธ แต่ไปในทางจีนนะฮะ คือเขาให้ กินเจ ละเว้นเนื้อสัตว์แล้วก็การเข้าร่วมพิธีกรรมอะไรต่างๆซึ่งผมก็ทำเป็นเวลา7ปีไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินนมไม่กิน7ปีเลยแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาเนี่ยเรารู้สึกว่าผมรู้สึกอุ่นใจอะตอนที่ปฏิบัติเพราะว่า
อืม
พอเราปฏิบัติมันมีสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไง
อืม
พี่เคเข้าใจไหมเราไม่มีเงิน
เข้าใจพี่
ไม่มีข้าวกินเราคือตอนนั้นอะลืมความ ความเชื่อที่เราจะอดตายได้แน่นอน เพราะเรามีข้าวกินตลอดเวลา
อืม
เราไม่มีเดี๋ยวเขาก็จะแบ่งให้ เรามีสังคมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ละคนมีอาชีพที่แตกต่างกัน คนนึงเป็นหมอเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไร ใครมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งมันเป็นสังคมของความช่วยเหลือ จากการได้ไปปฏิบัติธรรมนะ เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เดี๋ยวนะ มนุษย์เรามันไม่จำเป็นต้องมีเงินมีชื่อเสียงอย่างเดียวแล้วมีความสุขนี่หว่าอะไรเงี้ยมันเพียงแค่อยู่ในที่ที่มันอุ่นใจหรือร่มใจได้
อืม
มันก็เลยทำให้ผมมองชีวิตใหม่ครับว่าจริง ๆ ชีวิตเรามีอะไรที่มันน่าค้นหาอีกเยอะ เงินมันดีอยู่แล้วล่ะมันทำให้เราซื้ออะไรได้กินได้ปลอดภัย แต่มันมีหลายอย่างที่มันน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในเรื่องของ spiritual ในเรื่องของตัวตนอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้ผมเป็นจุดเริ่มของการสนใจงานด้านนี้ด้วย
อืม
ครับ
เรียกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ reset ชีวิตเลยไหมพี่
โอ้ of course ฮะแต่แบบ
เฮ้ย
ที่ reset ชีวิตจริง ๆ คือความทุกข์นะ ใครก็ตามที่กำลังอยู่ในความทุกข์เนี่ย ความทุกข์กำลังรอให้คุณหาคำตอบให้ได้ก่อนว่าคุณได้ประโยชน์ตรงนี้คืออะไร
อืม
แล้วเมื่อนั้นคือจุดเริ่มต้น
อ๋อเหรอ
yes
เข้าใจว่าทำไมพี่เป็น
ใช่
หนึ่งในอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยเพราะพี่เข้าใจชีวิตได้ลึก
ครับ
กว่าคนอื่นด้วย
ใช่ เหมือนกับ ความทรมานมันไม่มีจริงอะ
อืม
ความทรมานมันแปลว่าเรายอมที่อยู่ในความทุกข์แล้วก็แช่อยู่กับมันทุกวัน
อืม
แต่ถ้าเราอยู่ในความทุกข์แล้วเราพยายามหาคำตอบว่าทำไมฉันต้องเจอทำไมฉันต้องเจอมันให้อะไรกับฉัน เมื่อเราเจอปุ๊บเราจะหลุดพอเราหลุดเดี๋ยวเราจะไปเจอทุกข์ในเลเวลอีกต่อไปเพื่อการเติบโตที่อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาเราเจอความทุกข์เนี่ยความทุกข์เนี่ยมันเราไม่ได้ซวย แต่มัน set up สำหรับคุณ
อืม
เพื่อให้คุณยกระดับชีวิตคุณขึ้น เพื่อให้เราเก่งขึ้น
อืม
ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวเติบโตจากความสะดวกสบาย เราเติบโตจากความทุกข์ความผิดหวังความเจ็บปวดเสมอ
อืม
มันทำให้เรารู้ว่าเราแกร่งแค่ไหน มันทำให้เรารู้ว่าเราถ้าเราจะโฟกัสจริง ๆ เราจะฉลาดแค่ไหน
อืม
มันทำให้รู้ว่า โลกใบนี้มันมีอะไรที่มันเป็นความเป็นไปได้อีกเยอะมากอะซึ่งตรงนั้นน่ะเขารอให้เราเห็นอยู่ เราเห็นเมื่อไหร่ปุ๊บชีวิตเราจะ expand เราจะไปอีกไกลเลยครับ
พี่พยายามจะบอกผมว่าความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กัน
ความสุขเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของ การหลุดมาจากความทุกข์
อืม
แต่เราถูกไหม
มันก็ต้องไปด้วยกันสิ
มันคือสิ่งที่มันมาก่อนมาหลังไงฮะเหมือนฤดูอะถ้าเราผ่านความทุกข์ไปได้เดี๋ยวมันก็มีความสุข
อืม
แต่พอมีความสุขเสร็จเดี๋ยวมันก็มีความทุกข์ใหม่
จริง
แล้วเราก็แก้ความทุกข์ใหม่เดี๋ยวก็ได้ความสุขใหม่
มีความสุขไหม
ใช่ไหมมันก็วนไปอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
จนกว่าเราจะตาย
จนกว่าเราจะตายคราวนี้เราไม่ได้อยู่เพื่อความสุข เราอยู่เพื่อการเรียนรู้อ๋อมันรู้สึกงี้นี่เองอ๋อมันต้องจัดการงี้อ๋อมันก็เท่านี้เองพระพุทธองค์เคยตรัสไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เท่านี้เองแต่เราต้องเจอจุดมันก็เท่านี้เองให้ได้
อืม ฝากแฟนรายการไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะระหว่างที่พี่เล่าให้ผมฟังเนี่ยในหัวผมอีกซีกหนึ่งเนี่ยมันเห็นภาพพี่ที่เรารู้จักกันจะ20
ครับ
ปีอะแล้วผมคิดว่าทำไมผู้ชายสองคนนี้มันต่างกันขนาดนี้วะ คนนี้คือคนที่ผมเคยรู้จักจริงตอนที่พี่เล่าอย่างเนี้ยผมเนี่ยในยังมีภาพพี่อย่างนี้เลยแล้วนี่คือแบบ
ครับ ครับครับ ครับ
พี่เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้เลยอะ
เนี่ยมันเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันก็เป็นปัญญาให้ผม เข้าใจได้ว่าแบบ ถ้าผมไม่เคยเป็นอย่างที่คุณพีเคจำได้ผมก็คงไม่เป็นอย่างเงี้ย
ก็จริง
ใช่ไหมมันแบบมันเป็นเหตุและผลเลยครับ
มุมมองชีวิตพี่เปลี่ยนไปขนาดไหน
โอ้เปลี่ยนไปเยอะฮะเปลี่ยนไปเยอะตรงที่ว่าเหมือนผมเชื่อว่าอาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวผมว่าสิ่งที่ผมเข้าใจตอนนี้มันคือความจริงอ่ะ มันคือความจริงของชีวิตแล้วหน้าที่ต่อไปคือผมจะหาความจริงให้มันมากขึ้น ถูกไหมความจริงว่าจริงๆแล้วอะเรามีชีวิตอยู่แค่วันเดียวเรามักจะได้ยินคนพูดอยู่อย่างนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่สุดอะพีเคอดีตแต่มันมีไว้เพื่อให้เราได้เรียนรู้ประโยชน์ของมันนะว่าแบบเราควรจะแก้ยังไงวันนั้นเราได้ปัญญาอะไรจากเรื่องอดีตฮะอนาคตมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดแต่เราจะสร้างวันนี้เพื่ออนาคตที่เราต้องการและเราจะเอาประโยชน์จากอดีตมาใช้วันนี้และนี่คือความจริงที่สุดแล้วถ้าเกิดเราทำวันหนึ่งซึ่งมีประมาณแบบ18ชั่วโมงไม่เกินเพราะที่เหลือเรานอนเนี่ย18ชั่วโมงเน้นๆในสิ่งที่เราปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อตัวเราในสิ่งที่เราต้องการ ไอ้ตรงนั้นมันจะไม่เกิดอย่างที่เราต้องการได้ยังไงวะ you ก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี you living in your dreams เพราะฉะนั้น
เข้าใจเข้าใจ
you รู้ pattern นี้ดีอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็น pattern ที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจว่าชีวิตเรามีอะไรที่แบบน่าอยู่กว่านี้เยอะครับใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่ใช่ ช่วงครับเรื่องราวของพี่จิ๊บยังไม่หมดแค่นี้นะโดยเฉพาะกับอาชีพที่เขาเรียกว่าไลฟ์โค้ชซึ่งตอนนี้สังคมกำลังจับตามองว่าเอ๊ะมันมาได้ไง
ครับ
มันดีขนาดไหนสักครู่เดียวครับ เรื่องจริง Night Life